พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่สามสิบธันวาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณจียองพิวซุก โซลเกาหลีใต้ ในหัวข้อเรื่อง คุ้มค่ากับความพยายาม อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อห้าถึงเก้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจ ที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบหก ข้อสาม จงมอบงานของเจ้าไว้กับพระเจ้าและแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนาไว้ คุณจียองพิวซุกเป็นพยานว่า
ดิฉันทำงานเป็นบรรณาธิการในสำนักพิมพ์คู่มือภาวนาห้องชั้นบน ฉบับภาษาเกาหลี โดยมีหน้าที่แก้ไขคำแปลคู่มือภาวนาในภาษาเกาหลี เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจได้ง่ายขึ้น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราได้แจกจ่ายคู่มือภาวนาฉบับภาษาเกาหลี ให้กับผู้อ่านจำนวนมาก โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะบุคลากรในโรงพยาบาล ค่ายทหาร และเรือนจำ ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผู้สนับสนุนทางการเงิน เริ่มสนับสนุนความพยายามของเรา ในการแจกจ่ายคู่มือภาวนาห้องชั้นบน ไปยังเรือนจำหลายแห่งทั่วประเทศเกาหลีใต้ วันหนึ่งในที่ทำงาน ดิฉันได้รับโทรศัพท์จากคนหนึ่ง โดยบอกว่า ข้อความในคู่มือภาวนาได้ทำให้เขาประทับใจ และถามว่าจะหาซื้อได้ที่ไหน ดิฉันถามเขาว่า คุณรู้จักคู่มือภาวนาห้องชั้นบนได้อย่างไร เขาตอบว่า เมื่อสองหรือสามวันก่อน ผมถูกปล่อยตัว และผมเคยได้อ่านห้องชั้นบนจากในคุก หลังจากวางสาย ดิฉันรู้สึกตื้นตันใจจนแทบพูดอะไรไม่ออก ดิฉันขอบคุณที่ความพยายามของเรา และความตั้งใจดีของผู้สนับสนุนทางการเงินกำลังเกิดผล ดิฉันไม่รู้ว่าชีวิตของผู้โทรคนนั้นเป็นอย่างไร แต่ดิฉันเชื่อมั่นว่า ชีวิตของเขาจะดีขึ้นกว่าเดิม และได้ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น ด้วยคู่มือภาวนาห้องชั้นบน ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงใช้ความพยายามของข้าพเจ้า เพื่อประกาศถึงพระกิตติคุณของพระองค์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้สนับสนุนพันธกิจห้องชั้นบน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยไม่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอ่อนระอาต่อการแบ่งปันความรักของพระองค์แก่ผู้อื่น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ